ก็สวัสดีครับผมร้านเมจิโฟนภูเก็ตนะครับ ก็วันนี้ก็ มาเปลี่ยนจอให้เพื่อนๆชมกันนะครับแต่หลายคนก็ เปลี่ยนแล้วมีปัญหาเรื่องเซ็นเซอร์หน้าจอสแกนหน้าไม่ได้นะครับก็มาดูว่าที่ร้านผมใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการเปลี่ยนนะครับ ก็มีพวกแหนบไขควงนะครับ ไขควง5แฉกตัวนี้เป็นไขควง ขันตูดนะครับใช้เฉพาะขันตูดแล้วก็ตัวสีฟ้านี้เป็นไขควง3แฉกนะครับ ตามด้วยไขควงตัวนี้ไขควง4แฉกใน iPhone X ไขควง4แฉกไม่ใช้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กแบนนะครับใช้ในการแซะจอ ตามด้วยตัวสุญญากาศนะครับไว้ดึงหน้าจอนะครับผม ตัวนี้ผมจะทำการเปลี่ยนจอ iPhone X แต่จอนี้เป็นจอ GX นะครับไม่ใช่จอแท้เป็นจอเทียบนะครับ ทีนี้ แล้วก็ แผ่นแม่เหล็ก ไว้ วางน็อต ให้เป็นระเบียบนะครับมันจะได้ไม่กระเด็นหาย ก่อนที่เราจะทำการ เปลี่ยนจอให้ลูกค้าทุกครั้งเราก็จะทำการ เทสเครื่องนะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ iPhone X ที่เปลี่ยนกันแล้วมีปัญหาก็ จะ Face ID นี่แหละครับ เทสมันสักหน่อยนะครับก่อนที่จะเปลี่ยน ถ้าเกิดมีปัญหาเราจะได้คุยกับลูกค้าได้นะครับ กล้องหน้ากล้องหลังสัญญาณนะครับกระดิ่งถ้าเป็นไปได้ก็ไม่รีบมากก็เทสได้หมด ตัวนี้ก็ผมทำการเทสมารอบหนึ่งแล้วนะครับก่อนที่จะทำคลิปก็ทำการปิดเครื่องให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่เราจะแกะเครื่องนะครับ ทีนี้ก็จะมีน็อตตูดนะครับ2ตัวนะครับอยู่ที่ตูดชาร์จด้านล่างนะครับก็ทำการขันน็อตตูดออกมาก่อนก่อนที่เราจะทำการ แกะช่อ น็อตตูดก็วางให้มัน เป็นระเบียบนะครับใช้แผ่นแม่เหล็กมันก็ดีอย่างคือน็อตมันไม่หายไม่กลิ้งไปไหนนะครับผม สำหรับเครื่องที่แกะเครื่องที่ เครื่องดีๆจอดีๆจอไม่แตกไม่น้ำหมึกไม่แตก คือแกะเครื่องเพื่อมาซ่อมเครื่องนะครับผมแนะนำว่าให้วางบนพวกแท่นความร้อนหรือเครื่องลอกจอให้กาวมัน อ่อนตัวนิดนึงก่อนที่เราจะเปิดจอนะครับ เหมือนตัวนี้จอมันเสียอยู่แล้วก็แหะได้เลย ไม่น่ากลัวอะไรนะครับ ก่อนนะครับสมาชิกหรือลูกค้าที่จะเปลี่ยนเองก็ดูคลิปให้จบก่อนสักรอบสองรอบนะครับผมก่อนที่จะเปิดจอออกมานะครับ ข้อควรระวังของมันก็คือ นะครับมีสายแพจออยู่แล้วก็สายแพลำโพงสายแพลำโพงนี้ห้ามขาดโดยเด็ดขาดนะครับถ้าขาดแล้ว เครื่องของเราก็ จะสแกนหน้าไม่ได้นะครับผม ตรงนี้ก็จะมีตัวล็อก แบตล็อกช็อกเก็ตจอตูดชาร์จพวกแพรไมค์ลำโพงครับจะมีน็อตอยู่5ตัวน็อต5ตัวนี้ มีขนาดที่ไม่เท่ากันนะครับ ให้ทำการเรียงตามลำดับ ตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวสุดท้ายนะครับ จำดีๆนะห้ามใส่สลับนะครับถ้าใส่สลับ บอร์ดของท่านจะเกิดการพังนะครับบอร์ดทะลุทำให้ตัวเครื่องดับไปเลยนะครับผมห้ามนะครับ ห้ามใส่ผิด จำดีๆนะครับจะมีตัวน็อตตัวสั้นตัวยาวอยู่ ก่อนถอดจอก็ ครับก็ตามระเบียบคือ ถอดแหล่งจ่ายไฟออกซะก่อนนะครับก็คือขั้ว แบตเตอรี่ของเรานั่นเอง อันนี้เป็นกาวเก่านะครับเดี๋ยวขอเก็บกาวเก่าออกก่อน นะครับ กาวเก่าตัวนี้เราไม่ใช้นะครับเราจะทำการ ใส่ แผ่นกันน้ำแผ่นใหม่ลงไปนะครับ ถามว่ามันกันน้ำได้ไหมที่จริงมันกันไม่ได้นะครับแต่ทำไมต้องใส่ มีคนถาม ว่าไม่ใส่ได้ไหมไม่ใส่ได้นะครับแต่จอของเรา มันจะติดไม่สนิทครับเวลากดมันก็ยังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับ แต่ถ้าเราติดกาวก็มันจะแน่นนะครับผม ครับมาถึงที่จุดสำคัญนะครับ จุดไฮไลท์ที่เราต้องดูก่อนนะครับ ก่อนที่ เราจะทำการแกะหรือเราจะเปลี่ยนเองครับ ตรงนี้สำคัญสุดเลย มันจะมีน็อตอยู่3ตัวนะครับ3ตัวนี้ก็ไม่เท่ากันเหมือนไม่เท่ากันนะครับ จัดเรียงให้ดีนะครับผม ตัวสำคัญข้างหน้านี้นะครับจะมีอยู่2จุดคือตัวเซ็นเซอร์วัดแสงนะครับ คือตัว ambient sensor นะครับ กับ proximity sensor นะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ 2 ตัวนี้ ถ้าตัวหนึ่งตัวใดเสียไปนะครับ มันสแกนหน้าไม่ได้นะครับ ผมจะทำการเอาตัว proximity sensor ออกก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ทำหน้าที่นะครับ เป็นตัว วัดระยะห่างนะครับ ของหน้าของเรานะครับ ออกก่อนดูนะครับ ผมใช้แหนบนะครับ สอดตรงนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้ขึ้นมานะครับ ตัวซ้ายก็แกะไม้ออกมา ส่วน ambient sensor นะครับ ambient sensor ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นตัววัดแสงนะครับผม ตัวแท่งยาวๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัววัดแสง ผมจะใช้มือนะครับ หยิบขึ้นมาเลย อย่าใช้แหนบหรืออะไรไปแทงนะครับ เพราะมันเป็นแท่งยางนะครับ เดี๋ยวมันจะขาด นะครับ ออกมาแล้วก็เป็นดังที่เราเห็นนะครับ ไม่มีอะไรเสียหาย นะครับน็อตก็วางให้มัน ตามที่เราแกะนะครับ อย่าไปสลับกัน ทีนี้มาถึงขั้นตอนการทำให้จอของเรามีทูโทนนะครับ ผมจะทำการนะครับ read ค่าจอเก่า ออกมาก่อนนะครับ นี่ก็เป็นค่า LCM ค่าจอเก่านะครับทำการ reading ออกมา ปึ๊บ นะครับ ทีนี้ก็เอาจอที่ผมจะทำการเปลี่ยนเข้าไปใหม่มาทำการ write ครับไฟล์ .bin ตัวนี้เข้าไป เพื่อให้จอของเรานะครับ ตอนตรวจเช็คแล้วมันมี Two Tone ถ้าไม่ทำขั้นตอนนี้นะครับ ใช้ได้ไหม ใช้ได้ปกตินะครับผม แต่ จอของเรา จะไม่มี Two Tone นะครับ เมื่อเราไปตรวจเช็คกับโปรแกรมโดยคอมพิวเตอร์ มันก็จะฟ้องว่าจอนี้ ผ่านการเปลี่ยนมาแล้วนะครับ แต่ถ้าเราใช้วิธีการ write ไฟล์นะครับ จากจอเก่าเข้าไป ไปเช็คที่ศูนย์ ศูนย์ไม่ทราบนะครับ เพราะเราเปลี่ยนจอมานะครับ ต่อให้เป็นจอเทียมก็เถอะนะครับ แต่ถ้าใช้วิธีนี้นะครับศูนย์เข้าโปรแกรมปุ๊บเช็คปั๊บ ค่าเดิมๆหมด ศูนย์ไม่ทราบนะครับผม นะครับก็วางกลับไป เหมือนเดิมนะครับตามที่เราแกะจอเก่าออกมา น็อต3ตัว ขนาดไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้นะครับเขี้ยวจะ หันออกนอกนะครับมันจะเหมือนตัวแหวนรองอยู่นะ ตัวนี้ เขี้ยวมันจะหันออกนอกนะครับสังเกตตอนแกะนะครับผม ตัวสีทองทองเนี้ยหันออกนอก กาวกันน้ำนะครับพูดกันตรงๆกาวกันน้ำแต่ไม่ได้กันน้ำนะครับ หลังจากแกะแล้วผมแนะนำว่าห้ามเอาเครื่องลงน้ำนะครับ แต่พวก โดนฝนละอองฝนอะไรพวกนี้ช่วยได้ครับช่วยได้ แต่ถ้าจมน้ำเนี่ยไม่ได้แน่นอนนะครับผมเพราะว่าเครื่องเดิมๆจากศูนย์ออกมานะครับบางเครื่องโดนน้ำปุ๊บ ตายเหมือนกันนะครับ น้ำเข้าเต็มเครื่องนะครับว่าที่ร้านก็ซ่อมเครื่องโดนน้ำเยอะฝรั่งบอกพอลงทะเลครับพลาดท่า จะขึ้นเรือตกปุ๋มทีเดียวเรียบร้อยครับ น้ำเต็มเครื่อง ครับก่อนที่เราจะประกอบนะครับก็ทำการเทสนิดนึง ก่อนจะใส่จอก็ เปิดเครื่องมาเทสสักนิดก่อนนะครับแต่ผมมั่นใจว่าผ่านอยู่แล้วครับ นะครับ ทัดไม่ได้ทัดไม่ได้ เดี๋ยว ลองปิดเครื่องเปิดใหม่อีกทีนะครับ พลาดตรงไหนวะ เดี๋ยวนะครับ ถอดกล้วยไปก่อน อ๋อนะครับไอ้เจ้าจ็อกเก็ต ทัชสกรีนนะครับเมื่อกี้มัน ไม่ลงนะครับ กดไปลงหนึ่งแป๊กนะครับนิดเมื่อกี้ ลองกันอีกทีว่าจะได้ไหม โอเคได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาทำการลง ฟังก์ชันสแกนหน้าก่อนได้ไหม จริงได้ไหมครับ สแกนได้นะครับ โอเค ทีนี้ก็ทำการ ล็อกนะครับ ใส่น็อตกลับ ใส่ที่ล็อกแบตล็อกจอ อย่าลืมนะครับน็อต5ตัวนี้ ความยาวไม่เท่ากันนะครับผม ใส่ตำแหน่งไหนตำแหน่งนั้นนะครับผมเจอเยอะมาก เอาน็อตตัวสลับกันมั่วครับเอามาใส่ทำให้บอร์ดทะลุนะครับเพราะว่าความยาวของน็อต ของแต่ละตัว ทาง Apple ออกแบบมาไม่ได้เท่ากันนะครับ ระวังให้ดีจุดนี้สำคัญมาก บอร์ดทะลุ ฝัง CPU ซ่อมไม่ได้นะครับต้องย้าย CPU อย่างเดียว ซึ่งกรณีที่เราต้องย้าย CPU ก็เครื่องของเราก็จะแบบมีปัญหานะครับไม่สามารถใช้ได้แบบยาวๆนะครับผม ก็หลีกเลี่ยงอย่าทำให้มันเสียหายนะครับ วิธี ใส่จอกลับนะครับใส่จอกลับไปหลังจาก เมื่อกี้ลอกพลาสติกที่มันกันซีลกันน้ำอยู่นะครับ ให้ใส่จากทางหัวลงไปก่อนนะครับปักหัวลงไป ครับปักหัวลงไป นี่ผม เปลี่ยนเครื่องที่ร้านนะครับเปลี่ยนจอที่ร้านผมมีวอยประกันติดให้ทุกตัวนะครับรับประกันหมดจอเทียมจอแท้จอธรรมดานะครับ แต่แล้วแต่ระยะนะครับไอ้นี้ปักหัวลงไปก่อนนะครับปุ๊บ กดท้ายนะครับ กดท้าย กดหัวปักหัวกดท้ายแล้วก็ บีบตรงกลางนะครับปุ๊บ แค่นี้นะครับเสร็จเรียบร้อย ใส่น็อตตูดนะครับ ใส่น็อตตูดเสร็จเดี๋ยวมาลอง ตรวจเช็คดูมี True Tone หรือเปล่าครับสแกนหน้าได้หรือเปล่า นะครับ True Tone มีนะครับ จอเทียมนะครับตัวนี้ไม่ใช่จอแท้ original นะครับ True Tone ได้ปกติ สแกนหน้าปกตินะครับตัวนี้ก็ส่งงานได้แล้วครับสวัสดีครับ